ครับก็คือครับเวอร์ชัน 0.11.1 นะที่ เวอร์ชันที่ นี่นะ skin ดูจุด แล้วก็นี่นะไม่ได้วันนี้ แบบยังไงเอาชีวิตรอดนะ กับเพื่อนๆ ที่เราไม่รู้จัก โอ้แหลกแหลก ตีได้ปะตีไม่ได้ อ๋อ ยังไงครับอ๋อเราชีวิตรอด ดี ดี เอ็มทำบ้านไหม บ้าน จริงๆว่ะ ขออยู่ด้วย จะตอบเรา GKID ได้ป่าวะ เข้าได้ มันเด้งมา เซิร์ฟนี้เหมือนจะ แย่งดีกว่า เอ้ยกินที่ พัช โทษดีนะเพื่อน ชื่อเราจะไม่ระบุครับ เอ้ยไม่วะ ไว้ ไม่เข้า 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 เราเล่นโอ้ยขำ ตรงไหน ต้นไม้นะ คือไม่มีอะไรทำมาทำเล่นๆนะ คือมีคนชื่อว่ามันมีมาไอ้นั่นนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรนะ อะไร เครื่องขาว โอ้เด้งเว้นกับ เอาใหม่ไม่เป็นไร เด้ง กำ โอ้เขาเต็มเลย งี้ว่า เราจะมาเริ่มทำว่าแต่ชีวิตรอด แบบพูด เอาแบบเอาชีวิตรอดเลย โอ้ ทำดันเทียนเอ้ยอะไรวะ อ๋อข้างข้าว ไปต่อนะ คุณไม้เนี่ยอันดับแรก อาจจะกระตุกทีนึงนะ ได้มาแล้วนะ ขาวอะไรกัน นี่สกินผม เทวะล่ะ คำนี้หนึ่งอัน วาง นี่หนึ่งอัน ขวานอะ เอ้ย ทำผิดวะ ต้องมีไม้สติ๊ก 4 อันแอนอันได้อยู่ ไม้เราไม่เอาหมด ตักโลก เดี๋ยวค่ะมินิต่อนะ ไม้แล้วครับอีกรอบ ครับไอ้นี่ ก็เอาไอ้นี่มา เอานี่มาอยู่นอก ไอ้นี่มาอยู่นี่ เฮ้ย ขันไม่ได้ มันเปลือกเลยวะ ขุด เฮ้ยตัวอะไรยิงตัวอะไรยิงตัวอะไรยิง Ender Skeleton เอ้ยไม่ใช่ Skeleton มาก็จะทำการ craft อีกรอบหนึ่ง การ craft นี่ ไป craft ผิดว่ะ ไม่เป็นไรก็จะฆ่าขวานนะเมื่อกี้ ไม่เป็นไร ตอนนี้ เราจะไปถึงภูเขานี้แล้วจบเลยคือต่อ part ที่สองนะ ไปถึง อีกทีเดียว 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 ถึงยอดเขาสวยงาม ในเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปโปรดติดตาม part 2ไม่ครับ สวัสดีครับ